เหนี่ยวหัวใจสุดไกปืน ตอนอวสาน หลังจากได้รับอิสระแล้ว ณภัชชนไปทำงานที่โรงพยาบาลตามปกติ ในขณะที่ภูริศก็ได้หยุดพักผ่อนจากหน้าที่ เขากลับไปหาแม่และน้องสาว ได้กินข้าวพร้อมหน้ากัน และวางแผนจะพากันไปเที่ยวทะเล แต่ในวันที่สามคนแม่ลูกกำลังจะเดินทางไปเที่ยว ภูริศกลับได้รับภารกิจด่วน ให้นำหน่วยกระทิงไปรักษาความสงบที่ชายแดน เนื่องจากมีเหตุการณ์ปล้นฆ่าชิงทรัพย์ชาวบ้าน ลอบยิง ลอบวางระเบิด และมีการขนยาเสพติดข้ามชายแดนเข้ามา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านบาดเจ็บ ณภัชชนจึงเสนอตัวกลับไปที่ชายแดนอีกครั้ง ในนามหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อช่วยรักษาชาวบ้าน ทั้งที่ไม่รู้ว่าหน่วยกระทิงเดินทางไปก่อนหน้านั้น จนกระทั่งเขาและเธอได้เจอกัน ซึ่งเป็นช่วงสถานการณ์คับขัน ทหารกับผู้ก่อการร้ายปะทะกัน การพบกันครั้งนี้ทั้งภูริศและณภัชชนต่างทำหน้าที่ของตน โดยตัดเรื่องส่วนตัวทิ้งไป แต่เมื่อนภัชชนตกอยู่ในอันตราย ภูริศก็ปกป้องคุ้มครองเธอเหมือนเคย วริษาเป็นอีกคนที่ตามมาสมทบ หลังทราบว่ามีเหตุการณ์ความไม่สงบที่ชายแดน และมีชาวบ้านบาดเจ็บ เธอเต็มใจร่วมมือกับณภัชชน รักษาชาวบ้านอย่างสุดความสามารถ หน่วยกระทิงและทหารในพื้นที่ร่วมกันเล่นงานผู้ก่อการร้ายอย่างราบคาบ ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหน แต่ภูริศเชื่อแน่ว่าไม่ใช่คนไทย ที่แท้ผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เลวร้ายครั้งนี้ คือนายพลลาแปกับลาชิ สองพ่อลูกชาวสลอง ที่มีความเครียดแค้นทหารไทย ซึ่งก็คือผู้กองภูริศที่ปลอมตัวเป็นมองเท เวลานี้นายพลลาแปกับลาชิ อยู่ในฐานที่มั่นใหม่ในเขตชายแดนไทย สองพ่อลูกส่งสมุนไปสร้างสถานการณ์ความไม่สงบที่หมู่บ้าน แต่กลายเป็นคนของตนโดนฆ่าตายเกือบหมด พวกเราเกือบจะฆ่าล้างหมู่บ้านได้อยู่แล้ว แต่ดันมีหน่วยกระทิงโผล่มา พวกเราก็เลย ถูกมันฆ่าล้างซวยแทนละสิ ลาชิพูดโพล่งแทรกขึ้นมา ทำให้สมุนที่รอดตายหน้าเจือน พูดอ้อมแอมว่า เหลือผมรอดมาคนเดียว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้แกบอกว่าหน่วยกระทิงงั้นเหรอ หัวหน้าหน่วยกระทิงคือไอ้ผู้กองภูริศ ขาดคำของลาชิ นายพลลาแปก้าวเข้ามายืนตระหง่าน สีหน้าดุดัน แววตาแข็งกร้าว อาฆาตแค้นผู้กองภูริศ ส่วนลาชินั้นยิ้มสมหวัง หัวเราะร่าอย่างย่ามใจ ฮ่าฮ่า แปลว่าไอ้ภูริศมันถูกส่งเข้ามาในพื้นที่แล้ว สมใจกู ไม่ใช่แค่ไอ้ทหารไทยคนเดียวแต่นางหมอลูกทูตมันก็มาด้วยครับ อุ้ยเสียวซ่านโว้ยมันมาทั้งคู่เลยเป็นไงพ่อแผนล่อเหยื่อจากเมืองเข้าป่าของฉันได้ผลจริงๆแกอย่ามามั่วหน่อยเลยลาชิต่อให้แกไม่เข้าไปป่วนมันในกรุงเทพเกิดระเบิดตูมตามขึ้นที่ชายแดนแบบนี้ ยังไงไอ้ภูริศมันก็ต้องถูกส่งตัวมาอยู่ดีแผนก่อการไม่สงบในพื้นที่ของพ่อแกต่างหากที่ได้ผล แล้วตอนนี้ก็เตรียมรับเงินสนับสนุนจากองค์กรลับของเราได้เลย รวมทั้งค่าหัวของไอ้ภูริศด้วย ล้างแค้นมันนี่ทำให้กองกำลังของนายพลลาแป ต้องแตกทัพออกจากลัดสลอง แต่ตอนนี้เราก็มีบ้านใหม่แล้วอยู่ในเขตชายแดนไทยก็สบายดีนี่ พูดแล้วนายพลลาแปเหยียดยิ้มพอใจ ขณะที่ลาชิยิ้มเหี้ยมประกาศอย่างมาดมั่นว่าไอ้ภูริศนางหมอมึงสองคนเตรียมตัวจูงเข้าสู่ประตูวิวาเมืองผีได้เลย หลังจากตรวจสอบศพคนร้ายทั้งหกว่าไม่ใช่คนไทยอย่างแน่นอนทำให้ภูริศนึกถึงกลุ่มของนายพลลาแปกับกลุ่มของชยินลูกชายนายพลลาเชแห่งรัฐสลอง เพราะขณะที่ปะทะกันนั้นคนร้ายเรียกภูริศว่ามองเทตัวปลอม และสถานที่เกิดเหตุก็อยู่ในบริเวณชายแดนที่ณภัชชนกับวริษาเคยถูกจับตัวไป ภูริศคาดว่าคนสองกลุ่มนี้อาจจะแอบลักลอบเข้ามาซ่องสุมกำลังอยู่ในเขตชายแดนไทยนานแล้วขอให้ทหารในพื้นที่ตรวจตราอย่างเข้มงวด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยได้รับบาดเจ็บณภัชชนกับวริษาและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ทำหน้าที่ของตนอย่างไม่ย่อท้อนภัชชนบังเอิญรู้เห็นว่าภูริศถูกมีดบาดจึงทำแผลให้เขาเพราะกลัวจะเป็นบาดทะยัก ช่วงเวลานี้ทำให้สองคนมีความใกล้ชิด แต่ต่างคนก็พยายามไม่คิดเรื่องส่วนตัวแม้จะรักและคิดถึงกันมากเพียงใดก็ตาม เย็นนั้นคณะของณภัชชนได้เข้าไปซื้อของในตลาดเล็กๆใกล้ชายแดนวริษาตาไวเห็นเตโชเดินปะปนอยู่กับชาวบ้านเธอจำได้แม่นว่าเขาคือน้องชายของชยินจึงพยายามตามหาแต่ก็คลาดกันอย่างน่าเสียดายวริษากลับมาบอกณภัชชนว่าเห็นเตโชและเชื่อว่าชยินต้องอยู่แถวนี้ณภัชชนวิตกกังวลกลัวเขาจะเจอกับภูริศและต้องเกิดเรื่องอย่างแน่นอนฝ่ายเตโชที่ตั้งใจหลบหนีวริษาก็รีบกลับมาบอกชยินว่าพบหมอสองคนที่เคยจับมาเป็นตัวประกันชยินดีใจและคิดจะไปพาหมอนภัชชนมารักษาพ่อของตนที่กำลังเจ็บป่วย แต่ก่อนที่ชยินจะแอบมาหานภัสชนในตอนค่ำหมอสาวได้ปรับความเข้าใจกับภูริศ และกลับมารักกันยิ่งกว่าเดิมต่างสัญญาว่าจะดูแลหัวใจของกันและกัน ส่วนวริษาพอรู้เห็นว่าชยินมาหานภัสชนและต้องการให้ไปรักษาอาการป่วยของนายพลอาเช ก็ขอไปช่วยอีกแรง การเคลื่อนไหวของชยินตกอยู่ในสายตาของทิติกับเล่าซางที่ฝังตัวหาข่าวอยู่แถบชายแดนให้ทุกฝ่ายที่จ่ายหนัก เมื่อรู้เห็นเช่นนี้แล้วแน่นอนว่าทิติกับเล่าซางสะกดรอยตามชยินไปถึงบ้านกลางไร่ ก่อนจะโทรแจ้งนายพลลาแป แถมให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าน่าจะมีใครบางคนไม่สบาย นายพลลาแปเดาได้ทันทีว่าคนป่วยคือนายพลอาเช คงตรอมใจเพราะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ พอลาชิรู้จากพ่อก็กระเฮี้ยนกระหือจะไปฆ่าล้างครัวนายพลอาเช รวมทั้งหมอสาวสองคนนั้นด้วย ชยินหนักใจกับอาการป่วยของพ่อที่วริษาบอกว่าไอเรื้อรังจนเป็นเลือดส่งสัญญาณว่าอาจจะเป็นโรคร้าย เขาโทษตัวเองว่าเป็นลูกชายที่แย่มากทำความฝันของพ่อที่ต้องการปกป้องรัฐสลองไม่สำเร็จ วริษาปลอบและให้กำลังใจว่าเธอพร้อมจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอเพราะตอนนี้ชีวิตเธอก็ไม่เหลือใครแล้ว ขณะที่สองคนพูดคุยกันอยู่หน้าบ้านณภัสชนยังอยู่ข้างในกับนายพลอาเชและเตโช ส่วนซาเยคอยระแวดระวังภัยอยู่ด้านนอกตามปกติ ช่วงเวลานั้นทุกคนได้ยินเสียงปืนดังสนั่นลาชิพร้อมสมุนนับสิบบุกเข้ามากราดยิงอย่างบ้าระห่ำโดยมีทิติกับเล่าซางสังเกตการอยู่รอบนอก ซาเยกับเตโชออกมายิงตอบโต้แต่ถูกฝ่ายลาชิยิงบาดเจ็บ ส่วนชยินกับวริษาแทบกระดิกตัวไม่ได้เพราะกระสุนปลิวว่อน นายพลอาเชแม้จะป่วยแต่ก็คว้าปืนลากสังขารลงจากเตียงจะไปช่วยลูกชายณภัสชนตกใจกับสถานการณ์รุนแรงนั้นพยายามตั้งสติแล้วใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อไปยังภูริศ เวลานั้นภูริศกับหน่วยกระทิงกำลังออกปฏิบัติภารกิจกวาดล้างพวกค้ายาข้ามชาติที่เพิ่งได้เบาะแส เสียงปืนที่ดังเข้ามาในโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่เขารับสายจากณภัสชนทำให้ผู้กองหนุ่มตกใจถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลาชิพาพวกมาจะฆ่าพวกเราแล้ว ลาชิเหรอหมออยู่ที่ไหนเนี่ย ไร่ข้าวโพดที่ชยินกับนายพลอาเชซ่อนตัวอยู่ แล้วหมอไปทำอะไรที่นั่น ณภัชชนกรีดแทนคำตอบเพราะมีกระสุนปืนยิงเข้ามาทำเอาภูริศเป็นห่วงแทบบ้าตะโกนลั่น หมอหาที่กำบังหลบไว้นะผมจะไปช่วยแชร์ location เข้ามือถือผมเร็ว ค่ะค่ะฉันจะแชร์ไปเดี๋ยวนี้ รวดเร็วทันใจภูริศเห็น location ที่ณภัชชนส่งมารีบบอกลูกทีมของตนว่า เปลี่ยนเป้าหมายหมวดจรแจ้งกับหน่วยในพื้นที่ว่าเราได้พิกัดของพวกที่สร้างสถานการณ์ไม่สงบในพื้นที่แล้วเราจะล่วงหน้าไปก่อนให้ส่งกำลังตามมาเราจะไปจับไอ้ลาชิกัน รับทราบปฏิบัติ สิ้นเสียงหมวดจร รถกระชากตัวเลี้ยวย้อนกลับในทันที ที่กลางไร่ลาชิกับสมุนกราดยิงเข้ามาใกล้ตัวบ้านเต็มที ซาเยลากปืนอาก้าออกมาพลางตะโกนบอกชยินและเตโชให้รีบพานายพลอาเชหนีไป ตนจะยิงสกัดมันไว้ ซาเยปกป้องนายพลอาเชกับลูกชายจนตัวเองถูกยิงตาย ลาชิฮึกเหิมนำกำลังบุกเข้ามาเล่นงานชยินกับเตโช ที่พยายามพาพ่อและหมอสองคนหลบหนีออกจากบ้าน จังหวะที่สองฝ่ายยิงตอบโต้กันทิติกับเล่าซางฉวยโอกาสยิงเตโชจนสิ้นใจ นายพลอาเชถลาไปกอดลูกชายเลยโดนลาชิใช้มีดปาดคอและกระหน่ำแทงตายอย่างโหดเหี้ยม ชยินหมดทางช่วยพ่อกับน้องชายเพราะสมุนของลาชิระดมยิงใส่ตลอดเวลาจนเมื่อหน่วยกระทิงมาถึงเสียงปืนค่อยแผ่วลงทิติกับเล่าซางพากันหลบออกไปทิ้งให้พวกลาชิรับมือกับทหารซึ่งทิติเชื่อว่าเป็นเรื่องยากที่จะเอาชนะได้ หน่วยกระทิงพยายามสกัดพวกลาชิแต่ลาชิก็ยังลอบแทงชยินจนได้วลิสากรีดร้องพร้อมกับเข้าประคองชยินอย่างไม่กลัวตาย โชคดีที่ภูริศพุ่งพรวดมาถีบลาชิกระเด็นไป ลาชิตั้งหลักได้เร็วมากใช้ปืนจี้บังคับณภัชชนลากไปทางดงไม้รกครึ้ม ภูริศรีบติดตามด้วยความเป็นห่วงคนรัก ส่วนวริสาร่ำไห้อยู่กับชยินที่โดนแทงนอนหายใจรวยริน ชยินคุณแข็งใจไว้นะฉันจะช่วยคุณเองคุณต้องไม่เป็นอะไร หายใจลึกๆคุณต้องไม่ตายคุณต้องรักษาชีวิตไว้กลับไปกอบกู้และสลองอย่างที่คุณหวังไว้ไงฉันจะอยู่กับคุณเคียงข้างคุณวันนี้คุณอาจจะไม่รักฉันแต่สักวันคุณจะต้องรักฉัน ความหวังของผมจบแล้ว แต่หมอต้องไม่หมดหวังในชีวิตนะครับ อย่าร้องไห้ครับหมอ เข้มแข็งอย่างที่หมอเป็นมาตลอด มีชีวิตต่อไป มองหาความสุขแล้วทำมัน ผมจะมองเป็นกำลังใจให้หมอจากบนฟ้า พูดได้แค่นั้นชยินก็สิ้นใจในสภาพดวงตาเบิกโพลงวริษากรีดร้องอย่างทำใจไม่ได้ ร้องไห้แทบขาดใจ หน่วยกระทิงเล่นงานลูกน้องลาชิ ขณะที่ภูริศไล่ล่าลาชิไปเพื่อช่วยเหลือนภัสชน ในที่สุดลาชิก็เพียงพล้ำเป็นฝ่ายโดนภูริศบีบคอใช้ปืนจ่อ มึงอยากถูกจับเป็นหรือจับตายเลือกมา กูไม่เลือกทั้งสองอย่างโว้ย เพราะคนที่ต้องตายคือมึง ลาชิไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ฮึดสู้อีกยกก่อนที่ตัวเองจะโดนภูริศยิงตายคาที่ นภัสชนโล่งอกที่ผู้กองปลอดภัย แต่ไม่ทันไรเสียงปืนดังขึ้นอีกนัด ภูริศทรุดฮวบเลือดไหลทะลักบริเวณศีรษะ นภัสชนกรีดร้องพร้อมกับวิ่งไปกอดภูริศ ส่วนมือปืนที่ซุ่มยิงมายิ้มสาสมใจ ทิตินั่นเองมันมาพร้อมเล่าสางสมุนคู่ใจ ถ้าพื้นที่ชายแดนนี้ไม่มีทหารเก่งอย่างมึงสักคน ที่นี่ก็เป็นแหล่งเงินแหล่งทองของพวกกู พูดแล้วทิติก็เร้นกายหายไปในความมืดพร้อมเล่าสาง สมุนคนหนึ่งของลาชิหนีรอดกลับมายังฐานที่มั่น รายงานนายพลลาแปว่าพวกเราถูกฆ่าตายหมด รวมทั้งลาชิก็ไม่รอด นายพลลาแปตกใจและเสียใจ สมุนจะรีบพาเขาหนีไป แต่ไม่ทันการ โดนทหารกองกำลังในพื้นที่จู่โจมเข้ามารวบตัวใส่กุญแจมือ ภูริศบาดเจ็บสาหัสต้องรีบผ่าตัดอย่างเร่งด่วน โดยอาจารย์แพทย์ร่วมกับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายแขนง และหนึ่งในนั้นคือนภัสชนที่เชี่ยวชาญเรื่องผ่าตัดเส้นเลือด ผลการผ่าตัดผ่านไปด้วยดี หมอเอากระสุนที่ฝังในออกจากศีรษะภูริศได้ แต่เขายังไม่รู้สึกตัว เมื่อนภัสชนออกจากห้องผ่าตัด แม่กับน้องสาวของภูริศและนายพลอนุชิต ผู้บังคับบัญชา ต่างกรูมาซักถามด้วยความเป็นห่วง หมอฤทธิ์เป็นยังไงบ้างคะ การผ่าตัดผ่านไปด้วยดีค่ะ อาจารย์หมอผ่าเอากระสุนที่ฝังอยู่ในสมองออกมาได้ ทุกคนโล่งอก นายพลอนุชิตหันมาแสดงความดีใจกับปริยาพรแม่ของภูริศ แต่พอพีรชาถามหมอต่อไปว่าพี่ชายตนจะฟื้นเมื่อไหร่ แล้วจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมใช่ไหม ความกังวลของทุกคนก็วนกลับมาอีก ทำไมเงียบไปล่ะครับหมอ บอกสิครับว่าผู้กองภูริศจะหายเป็นปกติ กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมในเร็ววันนี้ หมอให้คำตอบไม่ได้ว่าผู้กองจะฟื้นเมื่อไหร่ และจะกลับมาเป็นปกติหรือไม่ คุณพระช่วย ปริยพรอุทาน พร้อมทรุดลงอย่างหมดแรง พีรชาประคองแม่ ทั้งที่ตัวเองก็ใจคอไม่ดี แทบยืนไม่อยู่เหมือนกัน วริสาไม่เหลือใครแล้วจริงๆ เธอตัดสินใจไปจากบ้านหลังใหญ่ ที่อีกไม่นานก็จะถูกทางการยึด เพราะบ้านหลังนี้ได้มาเพราะเงินค้าอาวุธผิดกฎหมาย จุดหมายปลายทางที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แสนโดดเดี่ยวของเธอก็คือต่างประเทศ วันเวลาผ่านไปนานนับเดือน ภูริศยังคงนอนนิ่งไม่ต่างจากเจ้าชายนิทรา ทั้งแม่และน้องสาวแวะเวียนมาเยี่ยมเป็นประจำ โดยความหวังว่าเขาจะฟื้น เช่นเดียวกับณภัชชนที่ยังคงมีความหวังอย่างเต็มเปี่ยม ทั้งสามคนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเยี่ยม รวมทั้งเพื่อนๆลูกน้องและผู้บังคับบัญชา แต่ภูริศก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะฟื้น เช้าวันนี้ณภัชชนมาเจอปิยพรกับพีรชาอย่างเฝ้าภูริศอยู่ เธอเดินมาเมียงมองข้างเตียง แล้วถามสองแม่ลูกว่าผู้กองตื่นหรือยัง ยังเลยค่ะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะตื่น ผู้กองคงเหนื่อยกับภารกิจมามาก ก็เลยแอบอู้ อยากนอนพักนานๆนะคะ เดี๋ยวก็ตื่น คุณแม่กับน้องพีกลับบ้านไปพักผ่อนดีกว่านะคะ อยู่เฝ้ามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เดี๋ยวพัดรับหน้าที่ดูแลต่อเองค่ะ นั่นสิ กลับบ้านไปนอนเถอะแม่ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับทั้งคืน งั้นแม่กลับก่อนนะฤทธิ์ รีบตื่นเร็วๆนะลูก แม่คิดถึงใจจะขาดแล้ว ปริยาพรแตะไหล่ลูกชายก่อนจูบที่หน้าผาก ขณะที่พีรชาจับมือพี่ชายบีบเบาๆ บอกว่าพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมใหม่ หลังจากสองแม่ลูกกลับออกไปแล้วณภัชชนนั่งลงที่เก้าอี้ข้างเตียง แตะเนื้อต้องตัวและพูดคุยกับเขา วันนี้เป็นไงบ้างคะ ไหนดูซิ มีไข้ไหม ดีจังไม่มีไข้เลย แล้วเมื่อไหร่จะตื่นคะเนี่ย นอนนานเกินไปแล้วนะ เพราะทหารกล้า ฉันรอคุณตื่นมาจะเป็นเดือนแล้วนะ คิดถึงมากรู้ไหม ตื่นเถอะ ฉันสัญญาว่าต่อไปจะไม่ดื้อ ไม่ทำตามใจตัวเองอีก ถ้าผู้กองห้ามอะไร หมอคนนี้ก็จะเชื่อ ณภัชชนจับมือภูริศมาแนบแก้มตัวเอง วิงวอนขอร้องต่อไปทั้งน้ำตาที่เอ่อคลอตลอดเวลา เมื่อไหร่จะตื่น ตื่นวันนี้ได้ไหม ลืมตาขึ้นมองฉันก็ยังดี ฉันชอบเวลาที่คุณมองฉัน ไม่เห็นสายตาคุณ เหมือนโลกของฉันมันบอดสนิทเลย ภูริศไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น ณภัชชนซบหน้ากับมือเขา สะอึกสะอื้นอย่างหมดหวัง แล้ววันหนึ่ง ณภัชชนก็มาบอกแม่และน้องสาวของภูริศว่าตนจะกลับไปทำงานที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่ชายแดน ไปเถอะค่ะหมอ ไม่ต้องห่วงฤทธิ์หรอก หมอไปทำงานที่หมอรักเถอะ พี่ฤทธิ์คงอยากให้พี่หมอไปทำหน้าที่หมอช่วยเหลือคนอื่นมากกว่ามาเฝ้าพี่ฤทธิ์อยู่อย่างนี้ ที่ผ่านมาพี่หมอก็ดูแลพี่ฤทธิ์มามากแล้วนะคะ ต่อไปแม่กับน้องพีจะดูแลฤทธิ์แทนเองค่ะ ดูแลให้ดีเหมือนที่หมอทำเลย ไว้ถ้าฤทธิ์ตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ แม่จะบอกเขาเองว่าให้ไปตามหมอที่ไหน ขอบคุณมากค่ะแม่ ขอบใจมากนะน้องพีณภัชชนสวมกอดทั้งสองคน ก่อนจะเข้าไปบอกลาภูริศทั้งน้ำตานองหน้า ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน ฉันก็จะมีคุณอยู่ด้วยเสมอผู้กอง เพราะคุณบอกเสมอว่าหัวใจของคุณอยู่กับฉัน ถ้าคุณตื่นขึ้นมาวันไหน ก็ไปตามหัวใจของคุณจากฉันนะคะ ตลอดเวลาที่กลับมาทำหน้าที่หน่วยแพทย์อาสาที่หมู่บ้านในเขตชายแดน ณภัชชนไม่เคยลืมภูริศ เสร็จจากงานเมื่อไหร่ก็ต้องทบทวนคืนวันแห่งความสุข ตั้งแต่ได้รู้จักและร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ครั้งหนึ่ง ขณะหนีการตามล่าของคนร้าย ภูริศเคยบอกให้เธอวิ่งหนีไปก่อน ให้นับ1 ถึง 100แล้วจะได้เจอเขา ในวันที่เธอได้กลับมาอยู่ที่ชายแดน เธอก็ทำอย่างนั้นทุกวัน ก้าวเดินพร้อมกับนับไปเรื่อยๆ จนครบ100หวังว่าสักวันจะได้พบเขาในที่สุด และแล้ววันที่เธอรอคอยก็มาถึง ภูริศกลับมายืนสง่างามให้เธอเห็น ไม่ใช่ภาพลวงตา อย่างที่เคยเห็นอยู่หลายวันก่อนหน้านี้ สองมือของเธอเย็นจัด ทำท่าจะแตะตัวเขา แต่ก็ไม่กล้า ภูริศจึงเป็นฝ่ายจับมือเธอไว้ ผู้กอง คุณจริงๆเหรอ ผมได้ยินเสียงคุณหมอเดินนับมาแต่ไกล ทำอะไรเหรอครับ มีใครคนหนึ่งเคยบอกฉันว่า ถ้าฉันวิ่งไปนับไปครบ100เมื่อไหร่ ให้ฉันรออยู่ตรงนั้น เขาจะมาหา ฉันก็เลยทำทุกวันเพื่อรอเขา หวังว่าสักวันเขาจะมาหาฉัน แล้วคนที่คุณหมอรอให้มาหา ใครกันเหรอครับ คนบ้าหรือเปล่าครับ หลอกให้คุณหมอเดินนับทุกวี่ทุกวัน วันละ109เหนื่อยแย่เลย ใช่เขาเป็นคนบ้า บ้าที่สุดในโลก คนบ้าคนนั้นหน้าตาหล่อๆคมๆเหมือนผมหรือเปล่าครับ แล้วคนบ้าคนนั้นก็มีแผลถูกยิงเฉียดหัวใจตรงนี้หรือเปล่าครับ ภูริศยิ้มกลิ่มจับมือเธอทาบที่อกซ้ายตัวเองณภัชชนพยักหน้ารับกลั้นน้ำตาแห่งความดีใจไว้ไม่ไหวแต่ภูริศก็ยังแกล้งเธอไม่หยุด แล้วคนบ้าคนนั้น จะถามอีกนานแค่ไหนเนี่ย คำถามสุดท้ายแล้วครับ คนบ้าคนนั้นใช่ผู้กองภูริศคนนี้หรือเปล่าครับ ใช่ค่ะแต่เขาไม่ใช่คนบ้าเขาเป็นแค่คนธรรมดาที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ภูริศซาบซึ้งมากกอดณภัชชนพร้อมกับบอกว่า หมอก็เป็นคนดีที่สุดสำหรับผมครับ ขอโทษนะครับที่ให้หมอรอนาน นานแค่ไหนฉันก็จะรอค่ะ ในเมื่อฉันเลือกที่จะรักทหารแล้วฉันต้องฝึกตัวเองให้รอได้ฉันต้องเข้มแข็งให้พอ เพราะภารกิจของชาติคือทั้งชีวิตของเขาเขาพร้อมที่จะไปได้ทุกเมื่อ แต่คราวนี้ผมไม่ได้ไปตลอดกาลนะครับผมกลับมาหาหมอและมีอะไรจะบอกหมอด้วยครับ พร้อมจะฟังหรือยังครับ พร้อมค่ะ ผมรักหมอมากครับรักตั้งแต่แรกพบ แล้วหมอล่ะครับรักผมหรือเปล่า รักค่ะ อะไรนะครับไม่ได้ยินเลย รักค่ะ อะไรนะไม่ได้ยิน ภูริศแกล้งให้เธอพูดคำว่ารักซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ณภัชชนก็เต็มใจที่จะพูดคำนี้อย่างไม่รู้เบื่อ แถมด้วยหอมแก้มเขาอีกฟอดใหญ่ การพบกันครั้งนี้ณภัชชนนึกไม่ถึงว่าปาฏิหาริย์จะมีจริง ผู้กองภูริศของเธอหายเป็นปกติกลับมาทำให้เธอมีความสุขและปกป้องประเทศชาติตามเจตนารมณ์ของทหารกล้าสืบไป ติดตามชมละครเหนี่ยวหัวใจสุดไกปืนทางช่อง7สี